ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ ตอนอยู่ม.สามตัวหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอะไรตอนต้นครูร้องเพลงอะไรไป ครูภาษาไทยเคยให้เขียนอะไร เขียนเรียงความ เออ เดี๋ยวม.สี่นี้เราจะมาเขียนเรียงความกัน นักเรียนครับ เรียงความมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับนักเรียนเลยถูกต้องไหม เพราะว่าอะไรตอนประถมเราก็เรียน ตอนมัธยมต้นเราก็เรียน ขึ้นม.สี่มา เราก็เรียนการเขียนเรียงความ และเดี๋ยวพอขึ้นไปม.ห้า ม.หก นักเรียนก็จะต้องเขียนเรียงความอีก แต่นักเรียนครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ที่ครูจะสอนตอนนี้ คือการทบทวน การเขียนเรียงความว่าเขียนอย่างไรถึงจะดี เขียนอย่างไรถึงจะเหมาะสม นะครับ เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้การเขียนเรียงความก็มีอิทธิพลต่อการเข้าศึกษาต่อ หรือมีอิทธิพลต่อการได้คะแนนไปในรายวิชาต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครูเองก็จะมีตัวอย่างของเรียงความที่ครูเนี่ยได้ไปเขียนมา แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานศิลปหัตถกรรม สมัยครูอยู่ม.สี่ คือเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ก็ไม่นานมากนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการเขียนเรียงความคืออะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีงานทำหนึ่งชิ้นด้วย นะ นักเรียนครับ เรียงความนะ ความหมายมันเลยคือการเรียงร้อยถ้อยคำ เรียงร้อยถ้อยคำ การเรียงร้อยถ้อยคำเราเอาอะไรมาเรียงได้บ้าง เอาคำ เอากลุ่มคำ เอาประโยคมาเรียงร้อยกัน อย่างที่ครูเคยสอนไปในเทอมที่แล้วเรื่องของธรรมชาติของภาษาว่าหน่วยที่ใหญ่ที่สุดในภาษาก็คือเรื่องราวหรือสัมพันธสาร นำคำ นำกลุ่มคำ นำประโยคมาเรียงร้อยกันเป็นเรื่องราวหนึ่งเรื่อง เออ เรื่องราวหนึ่งเรื่องนั้นจะต้องมีการแสดงสิ่งที่เรียกว่าความรู้ แสดงสิ่งที่เรียกว่าความคิด แสดงสิ่งที่เรียกว่าความเข้าใจ นะครับ โดย เนื้อหานั้นจะแสดงความรู้ความคิดความเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้ จะแสดงความรู้ความคิดความเข้าใจได้ จะแสดงถึงอะไรก็ตาม ในการเขียนนักเรียนต้องใช้ภาษาให้เหมาะสม ในการเขียนนักเรียนต้องใช้ภาษาให้เหมาะสม ตรงความหมายกระทัดรัดชัดเจนมีความสละสลวย นักเรียนคะสำหรับครูแล้วงานเขียนเรียงความเป็นงานกึ่งบันเทิงคดีกึ่งสารคดี คือจริงๆแล้วเรียงความนักเรียนครับจำคำครูไว้เลยเมื่อพูดถึงเรียงความ เราต้องเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์จริง หรือจากสิ่งที่เราพบเห็น นะครับ แต่ต้องเป็นสิ่งที่ตัวตัวเองมีความรู้มีความเข้าใจมีการประสบด้วยตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เรื่องจินตนาการ ไม่ใช่เรื่องปรุงแต่ง แต่สิ่งนักเรียนที่สิ่งเดียวที่นักเรียนสามารถปรุงแต่งได้ในเรียงความคืออะไร นี่เลย คือการใช้ภาษา นักเรียนครับ นักเรียนอาจจะเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟัง แต่อาจจะมีการใช้กลวิธีภาษาที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ อันนี้เรียกว่าการปรุงแต่งทางภาษา แต่การปรุงแต่งทางเนื้อเรื่องไม่ควรจะนำมาใช้ในการเขียนเรียงความนะครับ เพราะฉะนั้นบอกแล้วเรียงความคือการเรียงร้อยเรื่องราวหนึ่งเรื่องนะ อาจจะแสดงเรื่องราวประเภทใดประเภทหนึ่ง โดยมีการใช้ภาษาที่เหมาะสมตรงตามความหมาย แต่นักเรียนครับ การใช้ภาษาเหมาะสมในเรียงความ คือนักเรียนต้องไม่ใช้ภาษาพูดอย่างเดียว นักเรียนต้องใช้ภาษาเขียนในการเขียน คือภาษาระดับทางการหรือค่อนไปถึงกึ่งทางการก็ได้ ซึ่งในเรื่องระดับภาษานักเรียนก็เรียนมาแล้วในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ คงไม่ต้องพูดกันอีกนะครับ กระทัดรัดชัดเจน อ่านแล้วตีความได้เพียงใจความเดียว ไม่วกไปวนมานะครับ ทีนี้ไปดูกันก่อนว่า เอ๊ะ การจะเขียนเรียงความหนึ่งเรื่องเนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากอะไร อันดับแรกนักเรียนครับ การจะเขียนเรียงความหนึ่งเรื่องได้ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าหัวข้อหรือเรื่องก่อนนะ การมีหัวข้อมีประเด็นมีเรื่องหรือมีแนวคิดนั้น จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ นักเรียนจะต้องเขียนอะไรยังไง เขียนไปในแนวทางไหน แต่นักเรียนครับ บางทีเรื่องที่จะเขียนเรียงความนั้น จะมีครูเป็นผู้เลือกให้ ซึ่งงานนี้ครูเป็นผู้เลือก และอีกแบบหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถเลือกได้เองตามความสนใจ ทีนี้เราจะมาดูในกรณีที่นักเรียนสามารถเลือกเองได้ตามความสนใจ แล้วมาดูด้วยว่าครูสามารถเลือกเรียงความได้ตรงกับคุณสมบัติหรือว่าแนวทางดังนี้ไหม อย่างแรกเรื่องที่จะนำมาเขียนเรียงความต้องเป็นเรื่องที่ผู้เขียน ย้ำว่าผู้เขียนต้องมีความรู้ ต้องมีประสบการณ์ บอกแล้วว่าเรียงความเป็นเรื่องที่เขียนจากประสบการณ์ตรง หรือเรื่องที่นักเรียนมีความรู้โดยตรงนะคะ ถ้านักเรียนมีความรู้โดยตรง นักเรียนจะถ่ายทอดเรื่องออกมาได้อย่างดี ได้อย่างชัดเจน ได้อย่างครบถ้วน และโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่มีประสบการณ์ตรง นักเรียนจะสามารถเล่าเรื่องนั้นได้ดีกว่านำเรื่องของคนอื่นมาเขียนนะคะ อย่างที่สองเลยเรื่องนั้นต้องมีความทันสมัย สังคมให้ความสนใจ นักเรียนครับ การเขียนเรียงความต้องเป็นประเด็นที่ร่วมสมัย ไม่ใช่เอาประเด็นล้าหลังกลับมาเขียนใหม่ ถ้านักเรียนเอาประเด็นล้าหลังกลับมาเขียนใหม่ ถามว่าคนอ่านจะเกิดประโยชน์อะไรไหม ก็ไม่เกิด อ่ะ ครูมี keyword คำหนึ่งให้แล้ว คือคำว่าประโยชน์ นักเรียนครับ เรื่องที่ทันสมัย เรื่องที่สังคมให้ความสนใจ มันมีเยอะแยะมากมายในชีวิตประจำวันก็จริง แต่บางเรื่องก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ กับผู้อ่าน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนครับ การเขียนเรียงความต้องทำให้ผู้อ่านได้รับประโยชน์ด้วย ไม่ใช่ทำให้เขาเสียเวลาในการเข้ามาอ่านนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องที่เป็นรูปธรรม ใกล้ตัวคือเห็นเป็นเชิงประจักษ์ สามารถจับต้องได้ สามารถเห็นได้ด้วยตาของตัวเอง หรือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะ เพราะเรื่องที่เป็นรูปธรรมและเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว จะทำให้นักเรียนเขียนออกมาได้ดี นักเรียนจะนึกเหตุการณ์ออกมาได้อย่างแม่นยำได้อย่างชัดเจนกว่านำเรื่องที่เป็นนามธรรม ซึ่งนักเรียนจะต้องตีความอีกทบหนึ่ง หรือเป็นเรื่องที่ไกลตัวนักเรียนอาจจะเขียนไม่ออก อย่างนี้ก็ทำให้เรียงความของเรานั้นอ่านออกมาแล้วรู้สึก ไม่โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวางนักเรียนครับ การเขียนเรียงความที่ดีหรือประเด็นเรียงความที่ดี จะต้องทำให้นักเรียนได้แสดงแนวคิดที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะว่าการเขียนเรียงความนั้นคือการที่เปิดโอกาสให้กับผู้เขียนได้ถ่ายทอดความคิดได้แสดงความคิดออกมาอย่างเต็มที่ผ่านงานเขียนหนึ่งเรื่อง เพราะนั่นอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะสื่อสารกับผู้อ่านให้ได้รับรู้แนวคิดของเรานะครับ อันนี้คือการเลือกเรียงความ ทีนี้ครับนักเรียน เมื่อนักเรียนเลือกเรียงความได้แล้ว อันนี้ครูอาจจะวางสไลด์ผิดหน้านะครับ เมื่อนักเรียนเลือกเรียงความได้แล้ว ได้ประเด็นมาแล้ว สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำต่อคือวางโครงเรื่อง สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือการวางโครงเรื่องหรือวางพล็อตนั่นเอง นักเรียนครับ การวางโครงเรื่องมันเปรียบเสมือนกับการที่นักเรียนวางแปลนบ้านนะ หรืออาจจะเป็นการที่นักเรียนวางแผนจะออกเดินทาง เราจะไปไหน จะไปยังไง จะไปด้วยวิธีใดนะ มันเป็นการบังคับ มันเป็นการควบคุมทิศทางการเขียนของนักเรียน ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางนะครับ และจะทำให้การเขียนนั้นของเรามีระเบียบและมีระบบอย่างชัดเจน แล้วการวางโครงเรื่องทำยังไงได้บ้าง นี่ครับนักเรียนครับ การวางโครงเรื่องเราจะต้องคิดก่อนว่า สมมุติเราได้เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เอ๊ะ พอจะเขียนเรียงความเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มันมีคำไหน กลุ่มคำไหน ข้อความไหนที่มันน่าสนใจ ที่มันเหมาะสมที่จะอยู่ในเรียงความของเรา เราต้องไปหา หรือนักเรียนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ พอพูดถึงประเด็นสิ่งแวดล้อม เอ๊ะ นักเรียนคิดว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ทำให้สิ่งแวดล้อมคงอยู่กับพวกเราตลอดไปได้ หรือ เอ๊ะ สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่มันกำลังจะสูญสลายหายไป อะไรอย่างนี้ แล้วนักเรียนจะต้องหาคำตอบ หาคำตอบโดยการศึกษาด้วยตัวเองหรือการค้นคว้าอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะสอบถามผู้รู้ก็ได้เช่นกัน เมื่อได้คำกลุ่มคำข้อความหรือได้คำถามก็ตาม นักเรียนจะต้องมาจัดลำดับความสำคัญของเนื้อเรื่อง นักเรียนอาจจะคิดอย่างนี้ คิดปิ๊งออกมาแล้วเขียนไว้ก่อน พอเขียนออกมาปุ๊บนักเรียนครับสิ่งที่เขียนไม่ใช่ว่านักเรียนจะเขียนเริ่มต้นจากตามนั้นนะนักเรียนจะต้องมาจัดลำดับความสำคัญก่อนว่าจะเอาอะไรขึ้นเป็นคำนำจะเอาอะไรมาเป็นเนื้อหาจะเอาอะไรมาเป็นสรุปและตรงเนื้อหาอะไรสำคัญน้อยสุดไปมากที่สุด อะไรเป็นเรื่องเล็กสุดไปเรื่องใหญ่ที่สุดนักเรียนต้องลำดับให้ได้แต่ถ้านักเรียนเห็นว่าส่วนใดที่นักเรียนวางพล็อตเอาไว้แล้วไม่มีความจำเป็นที่จะเอามาเขียนนักเรียนก็ตัดออกได้เลยโดยไม่ต้องเสียดายเพราะบางทีในการเขียนเรียงความเรามีพื้นที่จำกัด นะครับ เอาล่ะพอเราวางโครงเรื่องได้แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบของเรียงความกันบ้างองค์ประกอบของเรียงความเหล่านี้นักเรียนจะต้องทำให้เห็นทำให้ครูเห็นในงานเขียนของหนูนะครับส่วนประกอบแรกเลย ครูขอพูดถึงคำนำก่อนครูยังไม่พูดถึงการตั้งชื่อเรื่องครูขอพูดถึงส่วนที่เรียกว่าคำนำเรื่องก่อน นักเรียนครับขึ้นชื่อว่าคำนำมันจะต้องเป็นส่วนที่ดึงดูดความสนใจให้ผู้อ่านเกิดความอยากอ่านขึ้นอยากอ่านต่อนะครับโดยส่วนนี้เราจะเรียกง่ายๆว่าส่วนเกริ่นนำขึ้นชื่อว่าเกริ่นคือยังไม่บอกทั้งหมดว่าเราจะกล่าวถึงอะไรแต่เป็นการดึงดูดเป็นการเอาง่ายๆเป็นการเรียกลูกค้าก่อน เรียกลูกค้าให้เขาเตรียมตัวเข้ามาชมสินค้าของเรานะครับโดยการเขียนเรียงความเราอาจจะขึ้นต้นได้ด้วยวิธีการใช้คำคม ใช้สุภาษิตใช้คำถามใช้ร้อยกรองใช้บทเพลงใช้พระบรมราโชวาท อย่างนี้ก็ได้นะครับทีนี้คำนำเรื่องนะสำหรับครูในเรื่องของจำนวนบรรทัด ครูมองว่ามันไม่ควรเกินห้าบรรทัดไม่งั้นมันจะเป็นการที่นักเรียนจะเขียนเนื้อหาและแต่ถ้านักเรียนเขียนได้ไม่เกินห้าบรรทัด สามถึงห้าบรรทัดจะเป็นการเตรียมตัวที่กำลังพอเหมาะพอดีนะครับส่วนที่สองเลยคือส่วนของเนื้อเรื่องครับนักเรียนเรานักเรียนครับจำไว้เลยนะเนื้อเรื่องเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในเรียงความ เนื้อเรื่องเป็นส่วนสำคัญที่สุดในเรียงความเพราะเนื้อเรื่องคือตัวที่แสดงรายละเอียดแสดงความรู้แสดงความคิดแสดงความเข้าใจของผู้เขียนเพื่อที่จะให้ผู้อ่านได้รับทราบ นะคะว่าเราต้องการจะสื่ออะไรเนื้อหาอะไรที่เขาต้องได้รับกลับไป นะครับโดยเรียงความในส่วนเนื้อเรื่อง จะมีกี่ย่อหน้าก็ได้จริงๆควรจะมากกว่าหนึ่งย่อหน้า นะคะแต่ถ้ามีหนึ่งย่อหน้านักเรียนจำไว้เลยคำว่าหนึ่งย่อหน้ามันหมายถึง ต้องแสดงเนื้อหาหนึ่งประเด็นหนึ่งใจความสำคัญ หนึ่งย่อหน้าเท่ากับหนึ่งใจความสำคัญจำไว้เลยย่อหน้าหนึ่งจะไม่มีใจความเกินหนึ่งใจความ ถ้าย่อหน้าหนึ่งเกินหนึ่งใจความถือว่าเป็นย่อหน้าที่ไม่ดี นะครับย่อหน้าหนึ่งจะต้องมีเพียงหนึ่งประเด็นเท่านั้น และในแต่ละย่อหน้านี้นะเรียนครับจะต้องแสดงสิ่งที่เรียกว่าสารัตภาพ คือแสดงสาระสำคัญตรงกันทุกย่อหน้า ทุกย่อหน้าจะต้องเขียนถึงเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหมือนกันทุกย่อหน้า ไม่ใช่ว่าย่อหน้านี้พูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ย่อหน้านี้เหมือนพักโฆษณาสักครู่แล้วมาชมสิ่งอื่น แล้วค่อยกลับมาเขียนอย่างนี้ไม่ได้ ย่อหน้าแต่ละย่อหน้าต้องแสดงความเป็นเอกภาพ คือแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เนื้อเรื่องมีความกลมกลืนมีสัมพันธภาพกัน นะครับ อันนี้เราได้ยินคำเหล่านี้บ่อยแล้วนะครับ เนื้อเรื่องจะต้องแสดงศักยภาพในการแสดงความรู้และแสดงการเขียนให้ได้นะ เพราะมันเป็นส่วนที่ผู้อ่านเขาต้องการเก็บรายละเอียดจริงๆนะครับหนึ่งย่อหน้าหนึ่งใจความ เขียนสาระสำคัญเดียวกันให้เป็นอันหนึ่งในอันเดียวกัน แล้วก็แต่ละย่อหน้าต้องมีความเชื่อมโยงมีความสำคัญกัน และสุดท้ายเราจะต้องมีการสรุปเรื่อง การสรุปเรื่อง คือการนำตรงเนื้อเรื่องทั้งหมด เนื้อเรื่องเอาใจความสำคัญของเนื้อเรื่องมากล่าวย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำประเด็นสำคัญ ให้เขาเกิดความเข้าใจให้เขาเกิดความตระหนักอีกทีหนึ่งนะเรียนครับ ตรงย่อหน้าสรุปก็ควรใช้ความยาวประมาณคำนำเรื่องเหมือนกัน อาจจะเป็น สามถึงห้า บรรทัดก็ได้ หรืออาจจะมากกว่านี้นิดนึงก็ได้เหมือนกัน แต่นักเรียนครับ การสรุปเรื่องไม่ใช่การขึ้นประเด็นใหม่ การสรุปเรื่องไม่ใช่การขึ้นประเด็นใหม่ ถ้าเมื่อไหร่มีการขึ้นประเด็นใหม่ มันจะอยู่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับเพราะบอกแล้วว่าการสรุปเรื่องคือการนำเนื้อเรื่องมาสรุปมาขมวดความคิด โดยนักเรียนอาจจะให้ข้อคิด หรือใช้ถ้อยคำที่ลึกซึ้งถ้อยคำที่คมคาย มาเป็นตัวปิดจบให้เกิดความประทับใจนะครับ แต่จำคำครูไว้อีกอย่างหนึ่งจำอีกแล้วนะคำนำขึ้นแบบไหน สรุปห้ามจบแบบนั้น อย่างเช่น ขึ้นคำคมห้ามจบคำคม ขึ้นร้อยกรองห้ามจบร้อยกรองอย่างนี้เป็นต้น ขึ้นอะไรห้ามจบอย่างนั้น นะ แต่อย่างนี้มีอีกแบบหนึ่งคนชอบใช้เยอะมาก ขึ้นคำนำด้วยเรื่องด้วยคำถามนะเรียนครับ คนชอบใช้คำนำเรื่องโดยการใช้คำถาม อันนี้ดีเลยนะ เมื่อไหร่ที่คำนำเรื่องขึ้นต้นด้วยคำถาม ในเนื้อเรื่อง นักเรียนจะต้องตอบคำถามของคำนำไปด้วย และในสรุปนักเรียนอาจจะตอบคำถามอีกทีก็ได้ หรือสรุปอาจจะเป็นการใช้คำถามก็ได้ อย่างเช่น สมมติเขียนเรื่องแม่ แล้วถ้าวันหนึ่ง แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีแม่ให้ดูแล แล้วใครที่จะดูแลเรา หรือเราจะดูแลใคร อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้เป็นต้นก็ได้นะครับ ส่วนทำไมครูถึงเอาตั้งชื่อเรื่องไว้สุดท้าย นักเรียนครับ การตั้งชื่อเรื่องนี้เราสามารถตั้งได้สอง ได้สองแบบคือหนึ่งคำว่าแบบของครูคือก่อนเขียน นะตั้งก่อนเขียน คือเราเอาชื่อเรื่องตั้งปุ๊บ แล้วเราเอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาตั้งมาเขียนล้อกับชื่อเรื่องของเรา หรือแบบที่สองเขียนเนื้อเรื่องเสร็จก่อน แล้วค่อยตั้งชื่อเรื่อง ส่วนมากทำวิธีแบบหลังคือตั้งชื่อเรื่องหลังเขียนเสร็จจะได้ประสิทธิภาพของการเขียนเรียงความมากกว่าการตั้งชื่อเรื่องเรียงความมากกว่า โดยนักเรียนครับ การตั้งชื่อเรื่องเรื่องเรียงความจะต้องตั้งชื่อเรื่องให้ครอบคลุมกับประเด็นสำคัญ ตั้งชื่อเรื่องให้ครอบคลุมประเด็นสำคัญ ไม่ใช่ว่านักเรียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แต่นักเรียนตั้งชื่อเรื่องว่ารักนะจ๊ะคนดีของฉัน เอ้าเกี่ยวอะไรกันนะแต่ชื่อเรื่องนี้ต้องกระตุ้นความสนใจ เพราะว่าอะไร เพราะชื่อเรื่องจะเป็นจุดแรกที่ผู้อ่านเรียงความจะเห็นนะ เห็นแล้วปุ๊บ อ๋อ เขียนถึงเรื่องนี้ เอ้ย ชื่อเรื่องน่าสนใจจังเลย อาจจะตั้งด้วยการใช้คำคล้องจอง อาจจะตั้งด้วยการใช้คำถาม หรือการใช้คำธรรมดาทั่วไปก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จบแล้วสำหรับเรื่องของการเขียนเรียงความครูมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ นักเรียนครับ เรียงความที่ครูจะให้นักเรียนเขียน นักเรียนต้องเขียนลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยของครูนะครับ เรียงความที่ครูจะให้เขียนครูมีประเด็นเพียงคำเดียวเลย เพียงคำเดียวเท่านั้นที่ครูจะให้เราเขียน คือเรียงความที่มีประเด็น นักเรียนประเด็นนี้ไม่ใช่ชื่อเรื่อง แต่ชื่อเรื่องนักเรียนต้องไปตั้งเอง เรียงความในที่นี้ครูจะให้ประเด็นว่า รัก รักคำเดียว นักเรียนไปตีความมาว่าความรักของนักเรียนในทัศนคติของนักเรียน คือรักแบบไหน รักตัวเอง รักเพื่อน รักแฟน รักพ่อแม่ รักครูอาจารย์ รักโรงเรียน รักประเทศ รักสิ่งแวดล้อม รักโลก รักเพื่อนร่วมโลก รักดารา รักซีรีส์ สิ่งของที่เรารักอย่างนี้แล้วแต่ เห็นไหม ชื่อเรื่องประเด็นครูสอดคล้องไหม นักเรียนต้องมีความรู้ มีประสบการณ์ตรง เรื่องทันสมัยด้วย เรื่องใกล้ตัวด้วย แสดงความเห็นได้อย่างกว้างขวางด้วย ตรงไหม นักเรียนครับ ความยาว สิบห้าถึงยี่สิบ บรรทัดในสมุดนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ บรรทัดตั้งชื่อเรื่องมาด้วยนะครับ นัดส่งตามวันเวลาที่ครูกำหนดไว้ในแต่ละห้องนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอจบการสอนในเรื่องของการเขียนเรียงความไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ